พี่น้องมาบุกป่าผักบุ้งกับมาดามแจ๋วเบิ่งนี่ป่าเก่าเพิ่นพี่น้อง โอ้ยป่าบักใหญ่เด้พี่น้อง แม่นเบิดเลยค่ะ อันนี้อยู่ฝั่งฝรั่งเศสค่ะ ขับรถมาปีที่แล้วไม่เห็นกอเพิ่น ปีนี้ก็หมายตาไว้ว่าเพิ่นขึ้นมาสิมาเก็บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นป่าเพิ่นนะคะ นี่หน่อหน่อยๆกำลังขึ้นพี่น้องนี่ ออโตเอเตะค่ะ เอามาเก็บนำกันค่ะ บุกป่าบุกป่า มีงูบ่เนาะข่อย พี่มองพาพวกเจ้ามาเก็บผักบุ้งอีกค่ะ วันนี้มาพ้อกอใหญ่ๆแต่ว่าอยู่โคกโคกพี่น้อง นี่ค่ะ ผักบุ้งนะคะกำลังอ่อนๆพี่น้องหักตบๆขึ้นหลายอยู่พี่น้องเบิ่งกอเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอยู่ข้างในๆคือหกแท้ข้อยสิหมุนเอาแนวใดพี่น้องเอามาเบิ่งนำกันค่ะอยู่หกแท้พี่น้องงูสิบ่ตอดข่อยบ่ พี่น้องหักตบๆเอาแบบนี้พี่น้องพุ่นน่ะหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นอยู่ข้างในเนาะหกหกพี่น้องอ่อนๆจังบ่เปรี้ยวนี่ค่ะกำลังขึ้น งามอยู่ค่ะนี่อีกพี่น้องเก็บผักไว้ตบๆเลยกำลังขึ้นนะคะเห็นพี่น้องมาเก็บนำกันนี่ก็หลายอยู่หั่นมันหน่อยอยู่ทำนี่แหละเนาะมันจังบ่เปรี้ยวพี่น้องงามอยู่ค่ะคนอีกเปิดเอาพี่น้องเปิดเอา เปิดเอาบ้านเปิดกบแท้ <laughs> นี่อีกแต่ว่ายังหน่อยอยู่อันนั้นหน่อยโพดกำลังขึ้นพี่น้องเตาะเอแตะแอะอยู่ส่ำนี้มันจะบ่สมพี่น้องสูงหลายเพิ่นก็สมเด้นี่ก้อนที่เก็บไปอั่น <laughs> ลืมอยู่ที่ทำงานพี่น้องไม่ได้แอมซ้ำมันหกหกหลายก็เอากล่องเข้าไปยากยากพี่น้องกำลังขึ้นงามๆค่ะหลายเติบอยู่วางไว้ก่อนแต่ว่าเพิ่นป่าสิหกนี่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าโกย้อยใหญ่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะพาพี่น้องเข้าไปเก็บข้างในกันพี่น้องมันหกนี่อีกน้ำก็หลายโอ๊ยน้ำปักมือข่อย ฮกแท้พี่น้อง มันที่ตนคนเบิ่งแท้ เอาเก็บนำกันค่ะ คนละ น้ำหลายๆ ข่อยกะมุด นี่พี่น้อง หน่ออ่อนๆเพิ่นกำลังขึ้น หักเลยค่ะนี่ กำลังขึ้น เตาะแอะแตะ นี่อีกพี่น้อง ใต้ใบไม้ เปิดเอาว่าเป็นกบเว้ย นี่ค่ะ หน่อน้อยๆเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง บังไม้พะโล้เนาะ เก็บบ่ม่วนเด้ค่ะ เก็บ นี่เอาขึ้นมาได้แล้วพี่น้อง งามค่ะ นี่ สวยๆเลยค่ะ นี่ต้นใหญ่เพิ่นพี่น้อง แต่ว่ามันสิเปรี้ยวโพด ข้อยคือจะเอามีดมานำอยู่ เอามีดไปใส่เลย นี่ มันเป็นตากิน รุ่นนี้มันสิบ่ค่อยเปรี้ยวพี่น้อง ผักบุ้งฝรั่งนี่เพิ่นสิออกเปรี้ยวๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฮกแฮงพี่น้อง ใบไม้หลาย ข้างในเพิ่นหลายๆ นี่พี่น้อง กำลังขึ้น นี่ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะ เพิ่นเหงาเพิ่น อันนี้เป็นกอเก่า ต้นเก่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ลำต้นเก่าเพิ่นเป็นลำแข็งๆแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้แม่นป่านี่แม่นไปเบิดเลยพี่น้อง มาดามแจ๋วหมุนเข้ามาฮกๆนี่ เก็บให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องกำลังขึ้น หน่อน้อยๆ มันจั่งบ่เปรี้ยว <laughs> กินส่ำนี้แซ่บพี่น้อง อีก อีก เอาคือดึงก็บ่ขึ้นเดี๋ยวนี้ บ่อยากขึ้นมาติ พี่น้อง เอา หักเปาะโลด ข้างในพุ่นอีก เนาะ ป่าเพิ่นแม่นเบิดค่ะ แต่ว่าฮกหลายค่ะพี่น้อง อย่างฮก ถุงมือคนละขาดพี่น้อง โอ้ย มันหนามหลายหลาย ถุงมือขาด <laughs> เอาเตาะแอะแตะอยู่ เป็นตาฮักเนาะ ขึ้นหลายอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ ยังน้อยๆอยู่ ถุงมือหักพี่น้อง เอ้ย ถุงมือขาด <laughs> พี่น้อง ออเตาะแอแตะกำลังขึ้น เอา คือเอายากแท้ล่ะ มันยังน้อยอยู่ มันดึงยากพี่น้อง มีหม่องจับมัน นี่ค่ะ กำลังขึ้นหลายอยู่พี่น้อง นี่ อันนี้ใบเพิ่น อยู่ในฮากไม้ก็มีค่ะ เก็บให้เบิ่งจั่งใดดอก คือเห็นแต่มือ แต่ยอดมันค่ะนี่ โอ้ย หกหลายหกหลวงพ่อลูก ต้นนี้มาเอายากค่ะพี่น้อง มันอยู่ไกล ถุงมือของขาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันหนามหลายค่ะ โอ้ย หนามหลายหกแฮงพี่น้องเนาะ เก็บมันสูงในกะหักตอบหักตอบโลดพี่น้อง เบิ่งในป่าพวกเจ้า ข่อยกะมุ่นดีดี เบิ่งมันกำลังขึ้นเอาเตาะไอ้แตะพี่น้อง ตำแยก็กินมือนำพร้อม โอ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ ถุงมือขาดแล้วบ่เป็นตาเก็บแล้วพี่น้อง ปะ เมือเถาะเฮา เอาคลิปมาฝากพี่น้องซ้ำนี่ ไปเบิ่งว่าเฮาได้หลายบ่ ปะพี่น้อง ปะ นี่ก็เป็นอยู่ข้างบ้านมาดามแจ๋วเด้อพี่น้อง นี่เป็นด่าน เป็นด่วน เป็นด่านเนาะ เพิ่นเอิ้น นี่ค่ะพี่น้อง ไอ้ข้ามมาจากบ้านมาดามแจ๋วประมาณ 3 นาที ขับรถ 3 นาทีค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นเขตของประเทศฝรั่งเศสล่ะค่ะพี่น้อง กออันผักบุ้งก็อยู่ฝั่งทางพี้ล่ะ นี่ค่ะ กอผักบุ้งเพิ่นก็สิอยู่เดิ่นทางพี้เนาะค่ะเนาะ นี่มันเป็นริมคลองน้ำพี่น้อง นี่แม่นเบิดนี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นบ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งกันค่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งว่าเฮาได้หลายบ่เนาะ เอาก่อนย่างกลับ กับพาพี่น้องเบิ่งสนามหญ้าเพิ่น งามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ สวยอีหลี หน้านี่ของประเทศสวิส ประเทศฝรั่งเศสค่ะพี่น้อง มันจะสวยงามไปด้วยดอกไม้ดอกหญ้าค่ะพี่น้อง เอาไปเบิ่งอยู่ในรถเฮาได้ นี่ได้หลายแล้วบ่ เก็บรวมกันไว้พี่น้อง ผักบุ้งเฮาก็ได้งาม ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องเนาะ พอกินแล้วซ้ำนี่ เอา พอละ เอาไว้ให้มันใหญ่ขึ้น เฮาจั่งพาพี่น้องมาเก็บอีกจักเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เอา มื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนเด้อ จั่งใดก็ได้ เอา ฝากติดตาม กดติดตามให้แน่เนาะ กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วค่ะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วไปก่อนละ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้อง เอา อยู่ดนเขาสิจ่มผู้อยู่เฮือน ไปละค่ะ